สวัสดีครับอ่าโอเคนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิค เล็กๆน้อยๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับ นักตัดต่อหรือว่าทำครีเอเตอร์ทุกๆคนนะครับนั่นก็คือการแบ่ง scene สังเกตไหมครับว่าเมื่อเราได้สต็อกวิดีโอมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เราต้องการใช้แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้น นะครับ บางช่วงบางตอนเท่านั้น เราจะต้องมานั่งคัดนะครับ นั่งแบ่งทีละอัน ซอยทีละอันทีละอัน เพื่อได้ scene ที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าเราใช้เจ้าตัว CapCut แล้ว ปัญหาเหล่านั้นนะครับจะง่ายขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วก็รวดเร็วได้ทันที อย่างเช่นนะครับ ผมมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับ ผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของอ่า วิดีโอนะครับ เป็นเกี่ยวกับนางแบบต่างๆนะ มี scene ต่างๆนะครับ เขาก็จะมีการแบ่ง ออกไปต่างๆมากมายเห็นไหมฮะ ในวิดีโอนี้เป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งผมแบบต้องการแค่บางช่วงบางตอนนะครับ ในคลิปวิดีโออย่างนี้เท่านั้นนะครับ เราสามารถให้เขาเนี่ยแบ่งออกมาให้เราเป็นช่วงๆให้เราได้เลย ใช้คำสั่งง่ายๆครับ เมื่อเรานะครับนำไฟล์นะครับที่เราต้องการนะครับ ใส่ลงไปในมีเดียเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกขวาตรงบริเวณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ หาคำสั่งที่เขียนว่าแบ่ง scene นะครับ ปุ๊บรอสักครู่ครับ เอ ไอ ของเจ้า CapCut นะครับ ก็จะทำการประมวลผลนะครับ แยก scene ต่างๆ ภายในคลิปวิดีโอของเรานั้น ตัดแบ่งมาให้เราเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรียบร้อยครับ นี่ไงฮะ scene แรกนะครับ ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ โอเค เข้าใจอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีก scene หนึ่ง scene ต่อมานะครับ เห็นไหมฮะ จะถูกแบ่งออกมาเป็น เป็นช่วงๆ โดยที่เราไม่ต้องคอยไปตั้งตัดให้เสียเวลาเลยนะครับ อ่ะ ลองมาใส่ในไทม์ไลน์ดูซิ ปั๊บนะเห็นไหมฮะ มันก็จะคัด scene ช่วงนี้มาให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง ตัด นะครับ นั่งหาช่วงเวลาช่วงนั้นนะครับ เราสามารถเอาช่วงเวลาต่างๆเนี่ยให้ทางเจ้า เอ ไอ ของเจ้า CapCut เนี่ยแบ่งมาให้เราได้เลยนะครับ ซึ่งก็ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกรวดเร็วทันที ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับครีเอเตอร์ทุกๆคนนะครับ ก็ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ